บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวานคุณครูหญิงก็ให้เรียนนะคะทำแบบฝึกกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักภาษาในเรื่องของคำนามนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนะคะไปดูคลิปวิดีโอนะคะ และนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 132 กันได้เลยมาดูนะคะคำนามนะคะคำนามคืออะไร เอาคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของและสถานที่นะคะ นี่ก็คือต่อไปมาดูตัวอย่างคำนามนะคะ แม่ทำกับข้าว แม่กับกับข้าวเป็นคำนาม พี่สาวคุยโทรศัพท์ พี่สาวกับโทรศัพท์เป็นคำนามนะคะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะในหัวข้อต่อไปนะคะ จงทำความดีและเว้นความชั่ว ไม่มีใครหลีกความตายได้นะคะ ต่อไปมาดูนะคะ คุณหมอรักษาคนไข้ คุณครูสอนหนังสือที่เป็นสีแดงคือเป็นคำนามหมดเลยนะคะ คุณหมอรักษาคนไข้ คุณครูสอนหนังสือต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ
ต่อไปมาดูชนิดของคำนามนะคะคำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดดังนี้นะคะ สามัญญานามนะคะ1 2 วิสามัญญานาม 3 สมุหนาม 4 ลักษณะนาม 5 อาการละนามนะคะ
ต่อไปนะคะมาดูสามัญนามนะคะ หรือเรียกว่าคำนามทั่วไป คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไป เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆ โดยทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่นกระรอก ผีเสื้อ คน สุนัข ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือสามัญนามนะคะ หรือเรียกว่าคำนามทั่วไปนะคะ ต่อไปมาดูในหัวข้อต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะมาดูวิสามัญนามคืออะไร วิสามัญนามหรือเรียกว่าคำนามเฉพาะ คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์หรือสถานที่นะคะ
ต่อไปมาดูหัวข้อที่2นะคะ วิสามัญนาม หรือเรียกว่าคำนามเฉพาะ คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์หรือสถานที่ เป็นคำเรียกเจาะจงลงไปว่าเป็นใคร หรือเป็นอะไร อย่างเช่น เด็กชายก้องภพ พระอภัยมณี วันจันทร์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นนะคะ สมุหนามนะคะ หัวข้อที่3 คือคำนามที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไป และคำนามเฉพาะ อย่างเช่น ฝูงมด กอไผ่ บริษัท เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือสมุหนามนะคะ ต่อไปมาดูในหัวข้อที่4นะคะ ลักษณะนามคืออะไร คือเป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เพื่อแสดงรูปลักษณะขนาดปริมาณของคำนามนั้นให้ชัดเจน อย่างเช่น บ้านหนึ่งหลัง โต๊ะหนึ่งตัว คำว่าหลังและตัวเป็นลักษณะนามนะคะ นี่ก็คือลักษณะนามนะคะ ในหัวข้อที่4นะคะ ต่อไปมาดูในหัวข้อที่ 5 นะคะ อาการนามคือคำนามที่เป็นชื่อกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการและความนำหน้าอย่างเช่น การกิน การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี ความคิด ความฝัน เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของคำนามไปแล้วนะคะคำนามคืออะไรเราสรุปอีกครั้งนะคะคำนามคือคำที่เรียกใช้คนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆ เรียกว่าคำนาม อย่างเช่น นะคะคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน อย่างเช่นครูหญิงนะคะ ก็ได้นะคะคำนามที่ใช้ชื่อพืช ชื่อพืชบ้างมีมะม่วงนะคะโหระพาพริกนะคะ ต่อไปคำนามที่เรียกใช้สัตว์เป็นสัตว์ก็คือ สุนัขนะคะแมวก็ได้นะคะ ต่อไปคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของสิ่งของมีอะไรบ้าง บ้านสนามหญ้านะคะ จังหวัดก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นคำนามนะคะฉะนั้นให้นักเรียนไปฝึกอ่านว่าคำนามคืออะไรคำนามมีกี่ประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมีการสอบกันในวันอังคารหน้านะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์